สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ เข้ามารับชมใน คลิปวิดีโอนี้นะครับ บริเวณที่ผมอยู่นี่ก็ เป็นลักษณะป่าพันไม้ต่างๆนั้นออกไปทางป่าดงดิบนะครับเป็นป่าดงดิบแล้ง ขนาดย่อมๆนะครับ ห่างจาก บ้านเรือนประชาชนชุมชนนั้นก็ 1-2 กิโลนะครับ พันไม้ต่างๆนะครับในป่าแห่งนี้เป็นไม้เด่นนั้นก็จะมีต้น ยางนาต้น พยอมต้นกระบาก และต้นตะเคียนทองและต้นมหาดนะครับ แล้วก็ ประดู่ป่านะครับ ที่เอ่ยมานั้นก็จะเป็นไม้ ยืนต้น ที่เป็นไม้เด่น ในป่าแห่งนี้นะครับ แต่ว่าตะเคียนทอง ในปัจจุบันนี้ก็ต้นขนาด ยักษ์ใหญ่ ดึกดำบรรพ์นั้น บริเวณป่าแห่งนี้ก็ไม่ค่อยมีนะครับเนื่องจากว่าตัด ตั้งแต่ในอดีตนะครับ ก็ในคลิปนี้ผมก็จะพา นะครับ ชม ดูตะเคียนทองนะครับ และไม้ชนิดอื่นนะครับหลักๆอาจจะเป็นตะเคียนทองนะครับ ที่ยัง หลงเหลือใน สภาพป่าแห่งนี้ในปัจจุบันนะครับ ว่า มันจะเป็นอย่างไรนะครับ ไม้ตะเคียนทองนะครับ ก็มีต้นยางนานะครับขนาด อายุนั้นก็ ยังไม่ได้ถือว่ามากนะครับจุดนี้ ไม่น่าจะเกิน 25 ปีนะครับ ขึ้นเป็นแนวตรงสูง นะครับบริเวณจุดนี้ อันนี้ก็เป็นลักษณะ แตกมาจากเง่านะครับ ก็เหมือนโดน ทำลาย ช่วงโคนต้นมานะครับ ไม่รู้ว่าเขาตัดไปเผาถ่านหรือว่า เอาไปใช้อะไรนะครับ แต่ก็ ส่วนมากตอถ้า ไม่ แห้ง ตายจนเกินไปนี่ก็ ตะเคียนทองก็เป็นไม้ที่ แตกขึ้นมาจากตอ ได้ดีเหมือนกันนะครับ ต้นนี้ก็ใหญ่ขึ้นมานะครับ ก็ลักษณะ ข้างล่างก็เหมือนจะมีอายุ พอสมควรขนาดใหญ่นะครับ นี่ก็แตกขึ้นมาใหม่นะครับจาก โคนต้นข้างล่างนะครับ ก็กำลังสูงขนาดความสูงก็ประมาณ 10 เมตรได้นะครับต้นนี้ ต้นนี้ก็ใหญ่ขึ้นมานะครับ สูงก็ประมาณ 15 เมตรนะครับ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 10 ถึง 13 เซนนะครับ ก็เริ่ม มีด่างเป็นเทา อ่อนๆออกขาวๆถ้ามองไกลๆนะครับ เป็นจุดเป็นด่างพาดผ่าน ไปตามแนวลำต้นนะครับ นี่ก็เป็น ลักษณะ ของตะเคียนทองนะครับ ผิวเปลือกด้านนอกนี่ถ้าอายุยังไม่เริ่มมีอายุมากนี่ก็ไม่ค่อยจะเป็นแตก เป็นร่องยาวให้เห็นเหมือนเป็นรอยไถใน ไม้วงยางจำพวก พยอม ตะเคียนเต็งรังเท่าไหร่นะครับ เมื่อเริ่ม มีอายุขึ้นมาก็จะเห็นเป็นร่อง ได้ชัดเจนกว่านี้นะครับ บริเวณจุดนี้ก็ มีต้นพอกนะครับแล้วก็บรรดาเถาวัลย์ในพันเกี่ยวทำให้ข้างบนนี่ ปกคลุม เป็นเนื้อเดียวกันนะครับ ตะเคียนทองต้นนี้ก็ โน้มเอียงนะครับ เกือบถึงพื้นนะครับเนื่องจากว่า ช่วงโคนต้นด้านล่างนี้ก็ ไม่ค่อย สมบูรณ์นะครับ กระพี้เปิด แล้วก็ เนื้อไม้ค่อนข้างที่จะบางนะครับ ก็เลยทำให้นั้น การทรงตัว ไม่แข็งแรงนะครับ แต่ก็ยังไม่ ยืนต้นตายนะครับยัง สดยังมีชีวิตอยู่นะครับ ก็เป็นกระพี้ที่เปิดเห็นเป็นแนวเนื้อไม้ที่แข็งแรงนะครับ ต้นนี้ถึงจะต้นเล็กก็ มีอายุพอสมควรนะครับ นี่เป็นเนื้อไม้ที่แข็งแรงแล้วนะครับ ว่าตะเคียนทองนี่ก็เป็นไม้ที่ ไม่ได้รอใช้แก่นเหมือนพวก พยุง นะครับ ตะเคียนทองต้นนี้ก็เป็นต้นที่สูงใหญ่ ที่สุด ในบริเวณจุดนี้นะครับ ที่มองเห็น ความสูงของต้นนี้ก็ประมาณ20 กว่าๆนะครับไม่เกิน 25 เมตร แต่อายุก็ไม่ได้มากนะครับดูลักษณะกายภาพภายนอกนี่ ไม่น่าจะ ถึง 30 นะครับน่าจะ สัก ไม่เกิน 25 ปีนะครับ น่าจะ 20 ขึ้นนะครับแต่ว่าไม่เกิน 25 นะครับ ต้นไม้ไม่ใช่ว่าบางต้นไหนที่มันใหญ่หรือมันสูงนี่จะอายุมากนะครับก็ต้องดูกายภาพภายนอก บ่งบอกลักษณะ สีผิวเปลือกต่างๆนี่ก็ อายุยังไม่ได้มาก ดึกดำบรรพ์นะครับ เป็นลักษณะ2ลำต้นนะครับ ขึ้นไปจากต้นเดียวกันนะครับ เปลือกก็ยัง เรียบนะครับ ไม่ค่อยแตก เป็นร่องเท่าไหร่สีผิวก็ ยังไม่ค่อยเข้มนะครับ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางก็ประมาณ 40-50 นะครับตัวนี้ ข้างล่างก็ เต็มไปด้วยต้นสาบเสือ นะครับ ก็สำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ เป็นการ เผยแพร่นะครับ ให้ความรู้นะครับ สำหรับผู้ที่สนใจ พันไม้นะครับของไทยเรานะครับ และ ผู้ที่ชื่นชอบใน ธรรมชาตินะครับ สิ่งแวดล้อมนะครับที่ เป็นศิลปะธรรมชาติโดยตรงนะครับที่มัน คู่กับโลกของเรานะครับ หลักๆก็พูดถึงตะเคียนทองอาจจะไม่มากเท่าไหร่นะครับเพราะก็ลง ไปหลายลักษณะหลายคลิปวิดีโอนะครับ ก็เป็นไม้ที่ มีประโยชน์หลายด้านนะครับโดยเฉพาะเนื้อไม้นะครับที่ ใช้ในการก่อสร้างบ้านเรือนนะครับที่ต้องการความ แข็งแรงทนทานนะครับ ก็สำหรับในวิดีโอนี้ครับก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับ